بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงได้โปรดประสบแก่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่อง การทำดีต่อพ่อแม่และ การติดต่อเครือญาติ เรื่องของการทำดีต่อพ่อแม่นั้นก็มีคำสอนอยู่ใน ทุกๆศาสนานะครับว่า ลูกนั้นจะต้องทำดีต่อพ่อแม่ แต่ในสำหรับ ศาสนาอิสลามนะครับมี ตัวบท ชัดเจนที่มาจากอัลกุรอานและหะดีษ ที่พูดถึงความสำคัญของพ่อแม่ ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าวะอบุดุลลอฮะวะลาตุชริกูบิฮิชัยอา ท่านทั้งหลายจงอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ และอย่าเอาสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาเทียบเคียงกับพระองค์ วะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานาและท่านจง ทำดีต่อพ่อแม่ จากอายะนี้เราจะเห็นว่าประการแรกที่มนุษย์ทุกคนจะต้องทำก็คืออิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ แต่พระองค์องค์เดียวแต่พระองค์แต่เพียงผู้เดียวและทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่เอามัคลูกสิ่งที่ถูกสร้างทั้งหลายมาเป็นภาคี เทียบกับพระองค์เป็นอันขาดนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นหน้าที่ของมุสลิมทุกคนอย่างแรก รองลงมา ก็จะต้องทำดีต่อพ่อแม่ จากอายะนี้จะเห็นได้ว่าพ่อแม่นั้นเป็นบุคคลแรกที่ลูกจะต้อง ทำดีต่อเขาทั้งสอง รองลงมานอกจากพ่อแม่แล้วก็มีวะบิดินกุรบา ญาติที่ใกล้ชิดอันนี้เราก็ต้องทำดีนะครับญาติที่เป็นพ่อแม่พี่ป้าน้าอา เราจะทอดทิ้งไม่ได้ วันยาจามาเด็กกำพร้าเราก็ต้องดูแลเอาใจใส่ วันมาซากีนคนยากจนขัดสนที่เขาไม่มี อาหารไม่มีที่อยู่นะครับ ถ้าเราช่วยได้ก็ จำเป็นที่จะต้องช่วยเขาเหล่านั้น วันจาริซินกุรบาบุคคลต่อมาก็คือ เพื่อนบ้านที่เป็นญาติที่ใกล้ชิด เป็นเพื่อนบ้านด้วยเป็นญาติด้วยอันนี้ก็ เรียกว่า สองเลยนะ สองอย่างเลยคู่กันอยู่ใกล้กันแล้วก็เป็นญาติด้วย บุคคลต่อมาวันจาริดินวันจาริอันจุนุบีวันจารินจุนุบ ญาติเหมือนกันแต่ว่าห่างไกลไป นะครับก็คือเป็นเพื่อนบ้านแต่ไม่ได้เป็นญาติ ก็คือห่างไปอีกนิดนึง อันแรกนั้นเป็นเพื่อนบ้านแล้วก็เป็นญาติด้วย วะซอฮิบีบินญัมบุคคลต่อมาก็คือเพื่อนสหาย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเรียนเพื่อนการเดินทาง ที่เดินทางไปกับเราก็จะต้อง ทำความดีวับนิสบีนผู้ที่ ไม่มีเงินทองจะกลับบ้านคือ กลับมาแล้วไม่มีที่อยู่ไม่มีไม่สามารถจะกลับบ้านก็ช่วย นะช่วยช่วยไป วะมามะละกัตไอมานุกุมแล้วก็ผู้ที่มือขวาของเขา ครอบครองก็คือเป็นทาสหรือเป็นทาสี ที่อยู่ในการดูแลของผู้เป็นนาย นะไม่ใช่ว่าเป็นทาสแล้วเราก็ กดขี่ข่มเหงใช้ทาสจน ตายนะเหมือนในหนังเนี่ย อันนี้ก็อิสลามก็ได้พูดไว้เรื่องทาส ตอนปัจจุบันนี้ไม่มี ไม่มีทาสแล้ว นะครับก็ ก็ก็เรื่องนี้ก็อาจจะหมดไปหรืออาจจะกลับมามีอีกเราก็ไม่รู้นะอนาคตข้างหน้า สรุปว่าหน้าที่ของเราอย่างแรกก็คืออิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ด้วยความ บริสุทธิ์ใจต่อพระองค์เพียงองค์เดียวรองลงมาคือพ่อแม่และก็บุคคลที่ได้กล่าวมาแล้ว มีอีกอายะหนึ่งบอกว่าวะซอยนันอินซานะบิวาลิดัยฮิฮุสนาเราได้สั่งเสียมนุษย์ ให้ทำดีต่อพ่อแม่ เยอะเลยนะครับ นะอย่างในสุเราะห์อิสเราะห์เนี่ยก็บอกว่ากอรอร็อบบุกะอัลลาตะบุดูอิลลาอียาฮุ พระเจ้าของท่าน ก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใช้ ใช้ให้ท่านนั้นอิบาดะห์ต่อพระองค์คืออย่าอิบาดะห์ ใครนอกจากพระองค์วะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานาและก็ทำดีต่อพ่อแม่ อิมมายับลุกันนะอะฮัดะกัลกิบะรอะฮะดุฮุมาเอากิลาฮุมาฟะลาตะกุลละฮุมาอุฟฟิน หากว่า คนหนึ่งคนใดก็คือพ่อหรือแม่ หรือสองคนเลยเนี่ยแก่ชรา ก็อย่าได้พูดกับเขาทั้งสองด้วยคำว่าอุฟ หรือเป็นคำพูดที่เบื่อหน่ายโอ้ย นะหรือวะลาตันหัดหุมาหรือตะคอก มีเยอะนะครับปัจจุบันนี้ ลูกตะคอกพ่อแม่พ่อแม่เนี่ยแก่แล้ว หลงหลงลืมลืมลูกก็พูดด้วยความเบื่อหน่ายแล้วก็ตะคอกดุดัน อันนี้สำคัญ พอกุลเจ้าจงพูดละฮูมากับเขาทั้งสองเก้าลันแกรีมาคำพูดที่ให้เกียรติ พูดครับพูดขาหรือว่า มีน้ำเสียง บางคนเนี่ยพูดโทรศัพท์นี่ครับครับขาขา แต่เวลาพูดกับพ่อแม่นี่ โอ้โหฟังดูไม่ได้เลยแต่คอกดุดัน ฉุนเฉียวนะพ่อแม่นี่ต้องตามง้อ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ไปโรงเรียนนะไม่งั้นหนูนู่นหนูนี่ ท้าทาย พ่อแม่ก็เป็นห่วงนะกลัวลูกจะหนีไปกลัวลูกจะไม่ดี อ้าวลูก กินข้าวเถอะนะเนี่ยจะมะให้เท่านู้นให้เท่านี้ เดี๋ยวเห็นมาเยอะนะครับ แต่ปรากฏว่าลูกก็ไม่ ไม่พูดดีอันนี้ต้องระวังนะครับผู้ที่มีพ่อแม่ที่แก่เฒ่า ต้องพูดกับเขาทั้งสองด้วยความดี ก็มีหะดีษอีกบทหนึ่งนะครับที่ รายงานโดยอับดุลเราะห์มานอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูด ได้กล่าวว่าสะอันตุนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อายุนอามัลีอะฮับบุอิลัลลอฮิตะอาลา ปรากฏว่าท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดเนี่ยได้รายงานว่าฉันเนี่ยได้ถามท่านนบีว่างานใด ที่เป็นที่รักยิ่งนะที่อัลลอฮ์มากที่สุด กอละอัสศอลาตุอะลาวะกติฮา นบีก็บอกว่าอย่างแรกนะก็คือละหมาดให้อยู่ในเวลาตรงเวลา อันนี้ก็ เป็นเรื่องสำคัญเพราะละหมาดมันมีกำหนดเวลา ไม่ใช่นอนตื่นสายนะเขาเรียกอาจารย์สุโบแล้วก็ยัง ไม่กระดิกเลย หรือเวลาเย็นเนี่ยก็นั่งคุยกันจนล้าจนจะหมดเวลาอยู่แล้วเพิ่งจะ รีบไปละหมาดอันนี้ก็ไม่ใช่มันการละหมาด อยู่ในเวลาก็คือเมื่อต้นเวลาเราก็เริ่มทำ ไม่ต้องรอช้าอันนี้เป็นงานที่อัลเลาะห์รักมาก กุลตุซุมมะอายุฉันก็ถามอีกว่าแล้วงานอะไรอีกล่ะครับ กอละบิรุลวาลิดัยท่านนบีก็บอกการทำดีต่อพ่อแม่ งานแรกก็คือเรื่องอิบาดะห์นี่ต้องตรง พองานสองก็ให้ทำดีต่อพ่อแม่ กุลซุมมะอายุ ฉันก็ถามอีกว่าแล้วมีอะไรอีกครับ ท่านนบีก็ตอบว่าอันญิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์ การต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ ต่อสู้ยังไงก็ต่อสู้ก็มีหลายรูปแบบนะครับปัจจุบันไม่มี การรบราฆ่าฟันการต่อสู้ทางวิชาการ ทางความรู้เนี่ย เราก็ต้องต่อสู้เพราะมีกระแส ที่สร้างความเกลียดชังให้กับอิสลามมุสลิมอย่างมากมาย การต่อสู้ก็คือเผยแพร่ความจริง จากอิสลามให้ไปถึงคนที่ไม่รู้ เขาจะศรัทธาหรือไม่ศรัทธาก็ไม่ใช่หน้าที่เรานะครับหน้าที่เราก็คือ เผยแพร่อิสลามที่แท้จริง ให้กับเขาไม่ใช่พอไปเผยแพร่ เขาไม่เชื่อแล้วก็ไปเสียสีไปด่าเขามันไม่ใช่หน้าที่นะครับ หน้าที่เราคือเป็นเพียงผู้ ตับลีกผู้บอกผู้ชี้แจงเท่านั้น มีฮีกะดีษสิ่งที่ท่านนบีได้ กล่าวไว้บอกว่ามันกานะยุมินุบิลลาฮิวัลยามิลอาคิร ฟัลยุกริมฎอยฟะฮู ใครก็ตามที่อีหม่านต่ออัลลอฮ์และวันสิ้นโลกแล้วให้เขาจงให้เกียรติต่อแขก วะมันกานะยุมินบิลยามิลอาคิรบิลลาฮิวัลยามิลอาคิร และใครที่อีหม่านต่ออัลลอฮ์และวันสิ้นโลกเนี่ย ฟัลยะซิลรอฮิมะฮูก็ให้เขาติดต่อเครือญาติ ก็คือนอกจากพ่อแม่แล้วพี่ป้าน้าอาลุง ตาก็ต้องติดต่อ วะมันกานะยุมินบิลลาฮิวัลยามิลอาคิร ท่านนบีบอกว่าใครที่อีมานต่ออัลลอฮ์และวันอาคิเราะห์เนี่ย ฟัลยะกุลค็อยรันเอาลิยัสมุต ก็ให้เขาจงพูดดี หรือถ้าพูดดีไม่ได้ก็ให้นิ่งนิ่งไป ไม่ใช่พูด แล้วก็ต้องมาแก้ไขคำพูด พูดแล้วเกิดความแตกแยกพูดแล้วเกิดให้คนทะเลาะกัน ยุแยงนะให้คนเกลียดชัง อย่างนี้ก็อย่าพูด นะครับฉะนั้นท่านนบีเนี่ย ได้เอาการให้เกียรติต่อแขก การติดต่อเครือญาติและคำพูดที่ดีเนี่ยโยง กับอีหม่านของอัลเลาะห์และวันอาคิเราะห์ ฉะนั้นคนมุมินผู้มีอีหม่านเนี่ย แขกไปมาหาสู่มาบ้านเนี่ยเราก็ต้องรับรอง แขกด้วยความดีอย่างน้อยก็เอาน้ำมาให้หรือ รับสลามพูดเขาดีๆอย่าไปไล่แขก นะครับ หรือใครที่มา ใครที่มีเครือญาติก็ให้พยายามติดต่อ อาจจะไปไม่ได้นะครับเดี๋ยวนี้มีสื่อสาร ส่งไลน์ส่งเฟซไปสลามอะลัยกุม สบายดีเลยอันนี้ก็เป็นการติดต่ออย่างหนึ่งนะครับเพราะการอยู่ไกลๆเดี๋ยวนี้มัน มันใกล้กันหมดแล้วอยู่เมืองนอกเมืองนา พูดปะ พบปะพูดคุยได้อยู่ตลอดนะครับ แล้วก็คำพูดที่ดีก็เกี่ยวโยง กับการอีมานและการศรัทธาด้วยนะครับ นั้นโบราณเขาบอกว่าพูดไปสองไพเบี้ย ไม่มีราคานิ่งเสียตำลึงทอง นิ่งเสียนี่เหมือนกับคนมีมีค่ามีคำพูดดีกว่าพูดที่เพ้อเจ้อและพูดที่ไม่ดีหรือว่าใส่ร้ายนะครับ แต่จริงๆแล้วเรื่อง การทำดีพ่อแม่ต่อพ่อแม่หรือว่าเครือเครือญาติเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็คงจะ รู้ดี แต่ว่าเมื่อรู้แล้ว นำไปสู่การปฏิบัติให้ได้เขาบอกการติดต่อเครือญาติแต่ไม่ใช่ว่าเรา ไปชนะญาติที่ดีอย่างเดียว ญาติที่พยายามตัดขาดเราทอดทิ้งเราเนี่ยเราต้องไปหาเขา นั่นแหละถึงว่าเราเป็นผู้ติดต่อจริงๆนะพ่อแม่บางคนเนี่ยอาจจะ ไม่ถูกกันกับพี่ป้าน้าอา ก็บางคนก็มาบอกกับลูกอีกสมัยก่อนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยบอกกันนะ เดี๋ยวนี้ก็มาเล่าให้ลูกฟังพอลูกได้ยินเท่านั้นแหละครับ โพสต์ลงโซเชียลเลยด่ากันแนะกันแหนเสียสี เดี๋ยวนี้เราจะพบว่าโซเชียลเป็นที่ระบาย เฟซบุ๊กเป็นที่ระบายของคนมีอะไรหน่อยก็ลงเฟซมีอะไรหน่อยก็ลงเฟซ มันซึ่งจริงๆแล้วไอ้คนอื่นเขาไม่รู้อิโนอิเนเลยก็เอาเรื่องของเรา เครือญาติเราเนี่ย ไปลงเฟซมันเหมือนเป็นการประจาน นะครับนี่เป็นสิ่งที่ไม่มีความเหมาะสมอย่างยิ่งเลย บางทีผู้รู้เองก็มีด้วยเหมือนกัน ชอบเอาเรื่องของคนอื่นมาลงเฟซหรือเอารูปภาพเขามาลงแล้วก็โอ้โหคอมเมนต์ วิจารณ์กันอย่างสนุกสนานนั่นน่ะ เราไปขออนุญาตเขาแล้วเหรอนะครับเอารูปภาพเขามาลงแล้วก็ไปคอมเมนต์ด่าเขา นั่นแหละเป็นบาปที่ติดตัวเราทั้งสิ้นนะแล้วก็มันเป็น คอมเมนต์ไปแชร์ไปเนี่ยมันมันเป็นภาพหรือเป็นข้อเขียนที่ติด อยู่ไปนานๆเลยถ้าเราไม่ลบเนี่ยมันก็เป็นเรื่อยไปนะครับ บางคนก็ไม่ตายไปก่อนไม่ทันได้ขอมาอัพกันก็มี นั่นเป็นสิ่งที่ที่สำคัญนะครับอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ดีเนี่ยอย่าไประบายใน Facebook ใน ไลน์ ในโซเชียลใน Instagram อะไรทั้งหลาย นะถ้าจะโพสต์ก็โพสต์สิ่งที่ดีๆเป็นหะดีษเป็นกุรอานเป็นคำสอน ให้ทำดีต่อพ่อแม่เครือญาตินี่อันนี้เป็นสิ่งดีนะครับ ครับวันนี้ก็ ขอ พูดคุยกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไว้ เพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป วัลลอฮุวะลียุตตอฟีกวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์